สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผมโอ้
เราเรามาสรุปสรุปเลขพญาบึ้ง
หาปากเสียงแหบ
สรุปเลขพญาบึ้งด้วยกันนะครับ ทุกคนนะครับ
ครับผม
หลังจากที่วันนี้เราก็มาเอาพญาบึ้งเป็นวัน ปีใหม่เนาะเป็นวันโคเป็นวันแรกเป็นวัน
ครับ ขึ้น ขึ้นในวาระปีใหม่
ครั้งแรก ครับผม
เดือนใหม่ เดือนมกราคมเดือนแรก
เดือนแรกเลย ครับผม
ก็คือแล้วก็เอาครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับผม
ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ผ่านมาแล้วก็มีผิดบ้างถูกบ้างครับ
พี่ทัดเล่าความเป็นมาให้นิดนึงว่าพญาบึ้งเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้วันนี้ขนาดมาดึกดึกหน่อยวันนี้ ปกติถ้าทำดึกขนาด ถ้าขอดึกขนาดนี้ จะไม่ให้จะไม่เอาออกมา
ครับ
ครับ แต่วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี เราก็ไปทำพิธีขอขมาหลวงปู่ขอขมาครูบาอาจารย์ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาขันห้าขันแปดนี่แหละ ไปขอขมาประมาณแปดทิศก็คือกราบไหว้สักการะ
ครับผม
กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ก็ทำตามความศรัทธาความเชื่อเนาะก็ทำไปขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งเพราะเคยทำมาหลายครั้งหลายคราวก็ถูกบ้างผิดบ้างถูกสามตัวบ้างสองตัวบ้าง ส่วนมากก็จะเข้าลาวบ่อย
พญาบึ้งนะ
ครับพญาบึ้งอันนี้ก็ลองดูวันพรุ่งนี้เนาะวันศุกร์ครับที่พญาบึ้งเอาออกมาก็คือเอาออกมาก็ตีไปเป็นสามชุด
ครับผม
ชุดแรกเอามาสองตัวไอ้สองใบสองใบพูดเป็นสองใบดีกว่าเนาะผมเห็นท่าทางเหมือนจะเขาจะดึงเข้าคืนแล้วเขาก็ดันมา
ครับผม
ผมก็เลยวิ่งไปเอาออกมาสองตัวก็ไว้บนข้างบนบ้านของพญาบึ้งดีกว่า
ครับผม
ครับพอครั้งที่สองเขาก็เอาออกมาอยู่ฝั่งถ้ามองไปฝั่งนี้ก็จะอยู่ฝั่งขวาแต่ถ้ามองฝั่งโน้นก็จะอยู่ฝั่งซ้ายก็คือตีเป็นฝั่งขวาดีกว่าอีกสองตัว
ครับผม
สองใบนะ <laughs> หลบ
สองตัวอ่ะสอง
ครับก็เอาขึ้นมาแล้วอยู่ในปากรูก็คือพูดปากรูต้องเป็นอันนี้อยู่แบบนี้รูมาก็อยู่อยู่อยู่แบบนี้เขาเรียกเป็นคู่กัน
ครับ
ครับจะเอาออกมาทั้งหกตัวแต่สองตัวนี้จะอยู่ในปากรูเขาจะติดอันนั้นไว้เลยเขาจะติดยักษ์ใหญ่ไว้เลย
อืม
ผมเลยต้องขออนุญาตเอาออกมาเอาออกมาแล้วก็ดึงออกมาก็คือได้ประมาณหกตัวแต่ผมเขียนทีละช็อตทีละช็อตก็คือสองตัวสองตัวครับ
ก็ตามนี้เลยเนาะ
ครับ
ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ที่พานนะ เลขที่แกออกมาอยู่ที่พาน
ครับ
มีเลขอะไรบ้างพี่ทัศน์
ครับเลขแรกก็คือสี่สาม
สี่สาม
ครับแล้วก็ชุดที่สองแต่เลขเจ็ดเนี่ยเขาจะขย่ำหน่อยขย่ำจนละเอียดเลยจนเป็นรูเลยทั้งหมดเลย
อืม
ห้าเจ็ด แล้วเลขพิเศษที่อยู่ข้างในรู แต่มันจะออกปากรูออกมาแล้วจะสุดแล้ว แต่ผมก็ต้องหนีบเอา แต่เขาไปพันยักไย่เอาไว้ ก็เลยเอาออกมาเป็นเลขพิเศษสองศูนย์
สองศูนย์นี่คือเลขเลขข้างในเลขพิเศษที่ใช่ครับ
ครับ ครับเลขพิเศษ แต่ถ้าถ้าเราตีหกตัวก็คือสี่สามห้าเจ็ดหกศูนย์ สี่สามห้าเจ็ดสองศูนย์
อืม
ผมผิดพลาดไปเนาะหกศูนย์ <laughs> สี่สามห้าเจ็ดหกเอ้ยเจ็ดสองศูนย์โอ้ทำไม
ปากพาไป
ออกแต่หกศูนย์พี่
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรแล้วเรามาโชว์เลขที่เขียนไว้ยังครับ
ครับ ครับก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ที่มีตัวเล็กๆๆๆๆนี่ก็คือผมกำกับเอาไว้ แบบนี้ยังเหมือนสี่สามผมก็เขียนว่าเอาเอาออกมาครั้งแรกสองตัว
ครับผม
ครับ ครั้งที่สองห้าเจ็ดก็เอามาครั้งที่สองคือสองตัว แล้วครั้งที่สามอยู่ปากรูคือสองศูนย์ผมก็ตีตามระเบียบที่พญาบึ้งเอาออกมา ครับ ไม่รู้เห็นหมดหรือเปล่า
เห็นครับชัดมากเลยตรงนี้ครับชัด
ครับอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ได้ลองพิจารณาดูชอบตัวไหน
พี่ทัศน์เอาลงเอาลงนิดหนึ่งครับเออนะลงอีกนิดนึงนั่นแหละ
ครับ
เห็นหน้าตาคนคน
<laughs> คนเฒ่าคนแก่
คนที่ไทยคนที่ทำพิธีเนาะ
<laughs> ครับ ก็
เอาสี่สามตรงกับวันละสังขารหลวงปู่นะครับ
ตรงปีพศหลวงปู่ละสังขารครับ ปีสี่สาม
แล้วก็ห้าเจ็ดกับสองศูนย์นะครับอ่ะใครชอบเป็นหกตัวนะครับ
ครับ ครับ
ใครชอบก็จัดไปนะครับหรือว่าจะเรียงเลยก็ได้ครับสี่ห้าสองแล้วก็สามเจ็ดศูนย์นะครับอ่ะ
อันนี้ถ้าเราตีขึ้นเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าเราตีสามตัวก็ตีแบบนี้ สี่สามห้า
อืม
ครับ ตีสามตัวตีสี่สามห้า ครับ พอดี พอดีผมเอาครั้งแรกเนาะ ภายในปีสองห้าหกเก้านี้ ผมเห็นตัวเลขปุ๊บ ผมดีใจเลยพี่ แต่เลขเข้าเลขไม่เข้า อันนั้นก็อยู่อีกอย่างหนึ่งเนาะ
ครับผม
กับ พอถูกกับวันครบรอบวันละสังขารของหลวงปู่ แล้วก็ปีห้าเจ็ด คือเราบวงสรวงทำเหรียญกระท่อมหลวงปู่สวงที่กระท่อมละสังขารบ้านรุน ถูกเหมาะเจาะพอดีเลย
อืม
ครับ แต่สองศูนย์นี่ก็คือปีสองพันหลวงปู่ละสังขาร
ใช่ไหม
ครับ
สองพันปีสองพันบ่
ปีสองพัน
โอ้ตรงปีสองพันอีก
ทั้งหมดเลย ถูกทั้งหมดเลย
ถูกวันละสังขารสี่สามกับ
ครับ ห้าเจ็ดสองศูนย์
ห้าเจ็ด
ครับสองศูนย์ก็คือปีสองพัน
สองศูนย์
ถ้าเราเพิ่มศูนย์ไปอีกก็คือปีสองพัน ข้างหน้าเราก็ต้องนับอยู่แล้ว สองศูนย์
ครับผมอ๋อ
ครับ นั่นแหละเป็นวันครบรอบวันละสังขารและปู่ละสังขารปีสองพัน คือปีสี่สาม ก็คือข้างบน
ครับ
ปีห้าเจ็ด ก็คือบวงสรวงทำเหรียญรุ่น
แรก
รุ่นแรกของกระท่อม
เป็นรุ่นอะไรนะรุ่น
โอ้จำไม่ได้พี่หลายรุ่นอยู่
ก็แต่รุ่นแรกน่าจะเป็นรุ่นเทวดาเล่นดินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ครับ ครับ ก็ไม่แน่ใจ ปีห้าเจ็ด ครับ
อืมตั้งแต่ห้าเจ็ด
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ทุกคนเป็นแนวทาง
ครับ ให้เป็นแนวทางเนาะ พญาบึ้ง เอฟ ซี ได้ ให้ติดให้ตามก็ต้องตามให้เอฟ
ต้องตาม
ซี ก็อยู่ที่ เอฟ ซี บอกว่าเตอตามพญาบึ้งให้หน่อย ก็จะตามทุกงวดครับงวดละครั้ง
ถ้าใครให้กดแชร์กดไลค์เยอะๆเดี๋ยวอาจจะตามให้ทุกงวดเนาะ
ครับ งวดละครั้งก็ดูงวดแรกว่าเป็นยังไงแต่ต้องไปลาวก่อนเด้อ
อันนี้
ต้องไปลาวก่อน
อันนี้อันนี้งวดแรกบอกงวดแรก
ครับงวดแรก
ปีนี้เนาะ
งวดแรกภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับก็ถึงงวดแรกเลย
ครับ
คอยดูว่างวดแรกจะเข้าหรือเปล่านะครับ
ครับ
คิดว่าต้องเข้าแน่นอนเลขไปเที่ยวต่างประเทศด้วยนะ
เข้าครับเพราะ เลขต่างประเทศอันดับแรกคือพญาบึ้งส่วนมากจะไปลาวก่อน
ครับผม
ก็ลองดูพรุ่งนี้ครับ วันศุกร์ ลองดูวันศุกร์ที่สิบ ที่สิบหก โอ้ ทำไมตะดัดกัน
สิบหกพอดีเลยเนาะถ้าไม่มาก็เราไปตามรัฐบาลไทยได้หรือลอตเตอรี่ด้วยก็ได้นะลอตเตอรี่ซื้อไว้
ไว้ออก ครับ ครับก็ลองดูลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้อาจ
ถ้าเรามองเห็น สี่สามห้าเจ็ด เหมือนเลขเยอะ ให้เราเอา สี่สามห้า หรือ ห้าสี่สาม เป็นวันละสังขาร ห้าสี่สาม เนาะ สองห้าสี่สาม เราก็เอา ห้าสี่สาม ก็ได้
ครับผม
ครับ กลับไปกลับมา ครับ ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
หลายๆคนบอกว่าโค้งสุดท้ายพี่ทัศน์ยังไงเราลงไปแล้วเนาะ
โค้งสุดท้ายผมให้ไปแล้ว อันนั้นฝันว่าหลวงปู่ให้ไปที่กระท่อมไม้พยุงและให้คนท้องคนท้องแก่ไป ให้ไปเปิดฟ้าเอ็มร้อยด้วยวันนั้น
ครับให้ดูในคลิปเอาเนาะเราลงไปแล้วนะครับ
ครับดูในคลิปเอา
เราลงไปแล้วเด้อทุกคนนะครับเดี๋ยวว่ามันจะสับสนกับเลขพญาบึ้งคือเลขพญาบึ้ง
ครับ สับสนกับเลขพญาบึ้งพี่เตทำไมพี่ทัศน์ต้องกำกับตัวนี้บางคนอาจจะสับสน ผมจะเขียนไว้แล้วว่าเลขพญาบึ้งหลวงปู่สวง
ครับผม
ครับ คือที่กำกับตรงนี้ก็บางคนเขาไม่เข้าใจ เอ๊ะ ได้มาจากไหน ก็คือผมเป็นคนพาพี่ขุมทรัพย์ไปทำพิธีเอาเลขพญาบึ้ง
ทำ
ไม่ทำก็ได้ใส่ไป แต่เราก็คือขอระเบียบขออนุญาตขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรามองไม่เห็น อาจจะแอบแฝงอยู่กับพญาบึ้ง อาจจะแอบแฝงอยู่กับต้นไม้ เราก็ต้องขอขมาทุกอย่างให้มีระเบียบให้เป็นระเบียบของความเคารพและศรัทธา ก็ต้องมีขันห้ากันแปด
คือย้ำ ครับย้ำว่าของเราจะของหลวงปู่เราจะไม่มีการแสดงใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
บอกไว้ก่อนนะครับ เอฟซี อย่าบอกว่าการแสดงไม่มีนะครับ
ครับ
เรา
อ๋อพญาบึ้งเราแสดงไม่ได้พี่ เพราะเขาคัดเลือกมาเอง
ของหลวงปู่ ครับ
ครับ เขาจะดึงมาเอง ก็ดูในคลิป
ไลฟ์สด
ได้เลยครับไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดมีนะ
พอดีผมดูไม่ทันเมื่อกี้
เร็วมากนะครับหลายคนจะมีบางคนที่ดูอยู่นะครับ
<laughs> ครับก็
พอเราเลขตัวนี้เลขจากพญาบึ้งเอามาให้ล้วนๆนะครับไม่มีลอกเลียนแบบของใครมาใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือ
ครับ ครับ อันนี้ก็ถ้างวดนี้เข้าหรือไม่เข้า เราก็ต้องเอาสามงวดก่อนปีแรก แต่ถ้าเข้าบ้างผิดบ้างเราก็ต้องเอางวดละครั้งไปเรื่อยๆจน
จนจะเข้า
ครับจนจะครับ
จนจะเข้านะครับเอาไปเรื่อยๆทุกคนนะครับเพราะว่า
ครับก็เอาไปเรื่อยๆครับ
ก็เราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับเพราะว่าคนไทยก็เหนื่อยแล้วก็คนทำก็เหนื่อยก็คือว่าให้กำลังใจกันเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผิดถูกก็อย่าว่ากัน
ครับก็ให้เป็นแนวทางผิดถูกก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหน
ถ้าผิดถูกก็อย่าด่าพญาบึ้งแล้วกันนะครับบางคนก็บอกว่าเอาเสียมไปขุดบ้างอะไรบ้างอย่าว่ากันนะเพราะว่า
ครับ <laughs> ก็ก็มีอยู่คนหนึ่งเนาะเขาก็บอกว่าถ้าเลขไม่เข้าจะเอาน้ำมากรอกโน่นนี่นั่นคือเราอย่าไปประมาทสิ่งที่เรามองไม่เห็นเลยเพราะสัตว์เขาก็อยู่ของเขาไปแต่อันนี้คือเราไปขอ
ไปขอเขา
ก่อนก่อนที่เราจะไปขอเราต้องขอขมาก่อนกันห้ากันแปดไม่ใช่ว่าเราไปรบกวนเขาเลยไม่ได้ถ้าเราไปขอปุ๊บคืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นนิหมายนิมิตหมายที่ดีแต่ถ้าเราไปหยิบเอาเลยไม่ว่าของมนุษย์หรือของสัตว์หรือของอะไรก็แล้วแต่เขาจะโกรธ
อืม
ครับ
เขาเรียกว่าเบียดเบียน
เพราะเราไม่ได้อนุญาตครับอันนี้เราต้องทำพิธีให้ถูกต้องถึงแม้ว่าบางคนก็บอกว่างมงายอันนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะของแต่ละความศรัทธาความเคารพเลขเอาออกมาก็ให้เป็นแนวทาง
ครับ
เอฟ ซี ผิดถูกก็
อย่าว่ากัน
อย่าว่ากัน
ครับผม
ครับเพราะพญาบึ้งก็เอาออกมาแล้วสี่สามห้าเจ็ดแล้วก็เลขพิเศษก็คือสองศูนย์เราก็ลองตามลาวดูก่อนพรุ่งนี้วันศุกร์ครับถ้าเป็นไปได้หวยออกมาปุ๊บจะเข้าไม่เข้าเราตามลาวสักสามงวด
เนาะ
ครับ
จันทร์พุธศุกร์
ครับจันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
ครับอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละจันทร์พุธศุกร์
อาทิตย์หน้าจันทร์พุธศุกร์ตามไว้เลยทุกคน
แต่พรุ่งนี้จะเป็นพิเศษก่อนเอาวันศุกร์ก่อนลองเสี่ยงดูสักเล็กๆน้อยๆเนาะตามกำลังของเราอย่าไปบุกอย่าไปนั่นหรือถ้าเราชอบ
แต่ถ้าสี่ตัว
เราก็จัด
ตัวไหนเมื่อกี้เป็นถ้าเอามาจริงๆสี่ตัวนะ
ถ้าสี่ตัวสี่ห้าห้าเจ็ดโอ้ยสี่สามห้าเจ็ดครับ
สี่สามห้าเจ็ดสี่ตัวนะทุกคน
ครับ ครับเพราะพี่ที่อยู่กรุงเทพท่านก็เคยถูกสี่ตัวมาแล้วสำหรับเลขผมที่ผมให้เนาะอันนั้นก็อยู่ที่ดวงของพี่ด้วย
ครับผม
ผมก็บอกไปมั่วๆนั่นแหละแต่พอดีมันถูกสี่ตัวก็ได้ได้เยอะอยู่ครับ
ก็ได้เป็นแสนเอา
ครับอันนี้ก็ลองดู เอฟ ซี ถ้าท่านใดที่ไม่ชอบก็
ผ่าน
ดูให้กำลังใจกันเนาะผ่านๆที่ไม่ชอบในในการเสี่ยงโชคสำหรับคนที่ชอบในการเสี่ยงโชคก็ลองเสี่ยงดู
ครับ
อันนี้ผมไม่แนะนำเด้ออันนั้นเอาที่ใจเราชอบดีกว่าครับพอผมให้เป็นแนวทางอยู่กับหลวงปู่บางท่านก็มาถามว่าได้เลขตัวไหนตัวไหนผมก็ต้องจัดให้แบบนี้ผิดถูกอย่าว่ากันให้เป็นแนวทางงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าปีแรกของพญาบึ้ง ในวันนี้
ถ้า ครับถ้าใครอยากดูเลขพิทัศน์เลขกระท่อมราชสังขารหลวงปู่สวงต้องกดช่องนี้นะครับ
ครับ
ขุมทรัพย์พญานาคทั้งเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคทั้ง
ครับ
YouTube
ครับ
ได้ทุกงวดแน่นอนนะครับ
ครับ ก็จะเห็นทุกครั้ง
ทุกครั้งต้องกดติดตามด้วยนะ
ก่อนก่อนที่เราจะพูดว่าเลขเคยเข้าไหมเป็นยังไงตามบางทีตามอาจจะไม่เข้าบางทีตามอาจจะเข้าก็ต้องดูทุกๆงวดถึงจะรู้ว่าเลขผมเข้าไหมเลขผมผิดกี่งวดเข้ากี่งวดอันนั้นก็จะให้ถูกทุกงวดมันก็ไม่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 มี
เป็นไปไม่ได้นะก็ต้องถูกบ้างผิดบ้างแต่ก็จะให้ทุกงวด
ครับเป็นไปไม่ได้ก็ต้องผิดบ้างถูกบ้างบางทีอาจจะถูกสองงวดผิดสองงวดหรือถูกสองงวดผิดหนึ่งงวดอันนี้ก็เราก็ไปเรื่อยๆครับพออยู่กับหลวงปู่ยังไงก็ต้องให้โชคลาภอยู่แล้วครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็บางทีเราก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างก็อาศัยบารมีหลวงปู่ก็คือโชคลาภนี่แหละ
ที่สร้างมาก็คือโชคลาภอย่างเดียว
ครับที่สร้างมา ก็ร่วมกับเงินปัจจุปัจจัยที่ เอฟ ซี ได้มาช่วยหยดตรงหยดตู้กับหลวงปู่ก็ได้เอาส่วนนั้นมาเทพื้นซื้อฟืนอะไรต่างๆนานาก็อยู่ในนั้นหมด
ครับ
ครับสำหรับลำพังผมคนเดียวก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนก็อาศัยใบบุญจาก เอฟ ซี
ศรัทธาหลวงปู่สวงเนาะ
ที่มาช่วย การสร้างสนับสนุนมาทุกๆอย่างที่สำเร็จมาก็ได้มาจาก เอฟ ซี ทั้งนั้นก็ได้มาจากการเสี่ยงโชคลาภทั้งนั้นอันนี้ผมก็ขอกราบขอบคุณพี่ขุมทรัพย์พญานาคที่ได้มาถ่ายทำพญาบึ้งให้
ครับผม
เอฟ ซี ได้ดูได้ชมได้ติดตามถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบเราก็ดู
ถ้าไม่ชอบก็ตาม
ผ่านๆครับก็ตามเหมือนเดิมนั่นแหละก็ขอบคุณ
ครับ
เอฟ ซี ที่ดูชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการงานการเงินเปิดมีโชคลาภร่ำรวยคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาเดินทางไปไหนหลวงปู่ปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยสาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ
สาธุ ครับผม ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจขอบคุณพี่ทัศน์นะครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ก็ลำลากันไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม